สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปก่อนเกม แล้วก็เป็นเกมสำคัญ เป็นเกมที่ไม่มีเวอื่นเลย มีเงื่อนไขเดียว ก็คือต้องชนะเท่านั้น เพราะเราเดินทางมาไกลเกินกว่า ที่จะมีความรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยผลมันออกมายังไงก็ได้แหละ ทุกอย่างมันจะเป็นจริงได้กับการได้สี่แชมป์เนี่ย มันต้องมีเงื่อนไขเบื้องต้นที่เราสามารถทำมันได้ นั่นก็คือชนะในพรีเมียร์ลีกอีกสองเกมแล้วก็ใน ยู ซี แอล อีกหนึ่งเกม ที่เหลือเนี่ยนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าถ้าทุกอย่างเป็นใจ สตีเวน เจอราร์ดสามารถปลุกเร้าลูกทีม ขึ้นมาดึงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มเปี่ยม แล้วก็ไม่มี human error เลย แมนซิตี้จะไม่ชนะแอสตันวิลล่าไม่ต้องสงสัยว่าใจของสตีเวน เจอราร์ดเนี่ยคิดยังไงกับเกมสุดท้ายที่ตัวเองต้องเล่น โดยพาลูกทีมบุกไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียม แต่ liverpool เนี่ยต้องทำภารกิจที่มันเป็นหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเสียก่อน นั่นก็คือชนะสามเกมที่เหลือในซีซั่นนี้ จะเหนื่อยแค่ไหน ก็อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันต้องพัก เพราะเวลาพักมันยังมีอีกถมเถ เรามาไกลเกินกว่าที่จะคิดถึงว่าเราเหนื่อย เหนื่อยมีสิทธิ์ แต่สิ่งที่จะต้องบอกกับตัวเอง ถึงจะสมกับเป็นนักเตะที่ใส่ยูนิฟอร์มของ liverpool นะครับ เกมที่จะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับ จะเตะในคืนวันอังคารเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสงสัยชาติที่แล้วผมเป็นไม่ค้างคาวก็เป็นนกฮูกนี่แหละนะครับ เพราะดูเหมือนว่าต้องเจอวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ กลางคืนก็ถ่างตาจนฟ้าสว่าง กระทั่งฟ้าสว่างจริงก็ยังไม่ได้หลับนะครับ มันอะไรกันนักหนาไม่รู้ ไม่น่าเลยนะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นี่อยากจะถามตัวเองเหมือนกัน มึงจะเชียร์ liverpool อยู่หรือเปล่านะครับ แต่โอเค มันเตะเวลาไหนก็เวลานั้นนะครับ ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ มาดูเซาท์แฮมป์ตันเล่นไปสามสิบหกเกมแล้ว liverpool ก็เล่นไปสามสิบหกเกมแล้ว แต่ในสามสิบหกเกมของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะเก้าเสมอสิบสามแพ้สิบสี่ยิงไปสี่สิบเอ็ดเสียไปถึงหกสิบเอ็ดฟังไม่ผิดนะครับ เสียไปหกสิบเอ็ดลูกได้เสียติดลบยี่สิบมีแต้มอยู่สี่สิบแต้มหลงจ้งมีสี่สิบแต้ม อยู่อันดับสิบห้าในตาราง อยู่รอดปลอดภัยแล้วสี่สิบแต้มนะครับ นี่คือเกณฑ์ขั้นต่ำแล้ว ไม่ว่าทีมไหนนะครับความเชื่อที่ ถูกส่งต่อกันมาก็คือถ้าถึง สี่สิบ แต้มแล้วรอดอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนเซาท์แฮมป์ตันยังมีเกมที่จะเจอ liverpool แล้วก็ เกมสุดท้ายของซีซั่น นะครับ liverpool เองเนี่ยนะครับใน สามสิบหก เกมชนะ ยี่สิบหก เสมอ แปด แพ้ สอง ยิงไป แปดสิบเก้า เสียไป ยี่สิบสี่ ตอนนี้ liverpool คือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุด ครองอันดับร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะล่าสุดแมนซิตี้เสียอีกสองประตูจากเดิมเสีย ยี่สิบสอง มาเสียอีกสองให้กับ เวสต์แฮม ก็เลยทำให้เสียประตูรวมเป็น ยี่สิบสี่ ลูกเท่ากับ liverpool ลูกได้เสียเมื่อหักลบกันแล้วเนี่ย liverpool เป็นบวกอยู่ หกสิบห้า แต่ก็ยังตามแมนซิตี้อยู่ห่างๆนะครับห่างมากนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า way ของการตัดสินแชมป์ด้วยการนับลูกได้เสียเนี่ยตัดออกไปเถอะนะครับ liverpool เนี่ยทำไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็ไม่ทำเพราะมันไม่จำเป็นต้องทำ มันตัดสินกันที่แต้มอยู่แล้วนะครับ liverpool มีอยู่ แปดสิบหก แต้ม แมนซิตี้มีอยู่ แปดสิบเก้า แต้มนะครับ แต่เตะมากกว่า liverpool หนึ่งเกม liverpool อยู่อันดับที่สองบนตาราง ผลงานของเซาท์แฮมป์ตันเวลาเล่นในบ้านนะครับเล่นไป สิบแปด เกม ชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า ยิงไป ยี่สิบสอง เสียไป ยี่สิบสอง ลูกได้เสียเป็นศูนย์ เป็นทีมที่เสียประตูเยอะเสียถึง หกสิบเอ็ด ลูกนะครับในบ้านก็ยังเสียประตูเยอะแต่ถ้าเทียบเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเสียน้อยกว่าเกมเยือนนะครับ เพราะเกมเวลาโดนถล่มเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันโดนก็โดนเละเทะเลยนะครับ เซาท์แฮมป์ตันมีแต้มเฉพาะผลงานในบ้านเนี่ยยี่สิบห้า แต้ม อันดับถ้าดูเฉพาะผลงานในบ้านอยู่อันดับ สิบสอง นะครับ ส่วน liverpool เนี่ยนะครับผลงาน ดูเฉพาะเกมเยือนนะครับเล่นไป สิบแปด เกม ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สอง ยิงไป สี่สิบสาม เสีย สิบหก ลูกได้ลบเสีย ยี่สิบเจ็ด ลูก มีอยู่ สี่สิบ แต้ม อยู่อันดับ สาม บนตาราง นะครับ ที่อยู่อันดับ สาม เพราะว่าเราเล่นน้อยกว่านะครับ ไม่งั้น liverpool เนี่ยอาจจะขยับไปอยู่อันดับ สอง หรือมีโอกาสแซงไปอยู่อันดับ หนึ่ง ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ นะครับผลงาน head to head ใน ยี่สิบ เกมเนี่ยเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ชนะ ห้า เสมอ สาม เราชนะ สิบสอง นะครับ เอาผลงาน head to head ห้า เกมหลัง เซาท์แฮมป์ตันชนะเราได้หนึ่งเกมนะครับลูกที่แดนนี่อิงส์ยิงได้นั่นแหละก่อนที่ย้ายไปอยู่แอสตันวิลล่า ไม่เคยเสมอเลยนะครับในห้าเกมหลังนะครับ liverpool เนี่ยชนะสี่เกม ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา สองพันยี่ ยี่สิบเอ็ด liverpool ชนะ สี่ศูนย์ นะครับ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด liverpool ชนะ สองศูนย์ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด liverpool ชนะ สี่ศูนย์ นะครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ เนี่ยเราแพ้ แล้วก็ ลาฟฮัสเซนฮูเทิล ถึงกับหลั่งน้ำตาที่เอาชนะ liverpool ได้นะครับจากจังหวะที่อิงส์หลุดเข้าไปแล้วก็ ยิงแบบงัดๆนะครับ ข้ามหัวผู้รักษาประตูเราเข้าประตูไปนะครับแล้ววันที่ สิบเจ็ด สิงหา สองพันสิบเก้า เราบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อสอง นะครับ ผลงาน ห้า เกมหลังของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เกมล่าสุดเลยเนี่ยนะครับเตะเมื่อวันที่ เจ็ด ขณะที่ liverpool เนี่ยเตะเกมล่าสุดวันที่ สิบสี่ นะครับ แพ้เบรนท์ฟอร์ด สามประตูศูนย์นะครับแล้วก็ วันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ยนะครับ ก็แพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งประตูสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ เมษายน ก็เสมอไบรตัน สองสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนแพ้เบอร์ลี่ สองประตูศูนย์ นะครับ แล้วก็ ชนะอาร์เซนอล วันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งประตูศูนย์ ผลงาน ห้า นัดหลังเนี่ยก็คือแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง นะครับ liverpool เนี่ย ในนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีก็ทราบกันแล้วนะครับเสมอกันเป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็ดวลจุดโทษนะครับ liverpool ชนะ หกต่อห้า นะครับเรายิงไม่เข้าหนึ่งคน เชลซียิงไม่เข้าสองคน วันที่ สิบ พฤษภาเราก็ชนะแอสตันวิลล่าในเกมที่เล่นกันสนุกนะครับเปิดหน้าแรกกันเลยนะครับแล้วเราก็ชนะ เจ้าบ้านไป หนึ่งต่อสอง นะครับแล้วก็เสมอ ท็อตแนมสเปอร์ ก็ทำให้หลายคนถอดใจในตอนนั้นแต่ผมไม่คิดว่ามันจบแล้วบนเส้นทางในพรีเมียร์ลีกนะครับเราลุ้นไปจนถึงนัดสุดท้ายอยู่ดีแหละนะครับ เสมอ ท็อตแนมสเปอร์ไป หนึ่งหนึ่ง จาก การยิงประตูซึ่งโซนในยิงเราก่อนนะครับแล้วเราก็ มายิงตีเสมอได้จาก ลุยดิอาสนะครับยิงแฉลบปุ่ม เบนตันคูเข้าประตูไป เจอ บี ไอ แล้วเราก็โดนนำไป สองศูนย์ แล้วก็มาแซงชนะครับทำให้เราลอยลำ เข้าไปชิงชนะเลิศใน ยู ซี แอล แล้วก็ เกมกับนิวคาสเซิลเราก็บุกไปชนะ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับนี่คือผลงานล่าสุดเลยนะฮะเกมหลังก็ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ มันจะเกิด domino effect แต่เราอะได้รับผลกระทบจาก domino effect เพราะตอนนี้มันย้อนมาเข้าตัวเราแล้วนะครับเพราะเราเพิ่งเล่นนัดชิง เอฟ เอ คัพไปแล้วก็ต่อเวลาไปอีกครึ่งชั่วโมงจากนั้นก็ไปโดนจุดโทษอีกเจ็ดคนนะครับกว่าจะคว้า trophy ไม่ได้ หวังว่าการได้ trophy เนี่ยนะครับมันจะเยียวยาความอ่อนล้าของเราเนี่ยกลับคืนไม่ได้เราถูกกฎธรรมชาติเนี่ยเผาเราจนเกรียมไปหมดแล้ว นะครับมนุษย์เนี่ย มีสังขารที่ยังไงก็ตามเนี่ยมันเหนื่อยเป็นนะครับ แต่เกมที่ เวสต์แฮมเนี่ย เสมอแมนซิตี้สองประตูสองได้เนี่ย ทำให้เรา เหนื่อยต่อไม่ได้นะครับต้องกลับมาเอาชนะในเกมนี้นะครับ ยารอดโบเว่นเนี่ยเล่นดีมากๆนะครับเล่นได้ตามแท็กติกจริงๆน่าจะยิงแฮตทริกได้นะครับแล้วก็มิเกลอันโตนิโอเนี่ยก็น่าจะยิงได้หนึ่งลูกในจังหวะที่หลุดไป คือ แมนซิตี้เนี่ยไฟธาตุแตกแล้วแต่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่นิ่งพอนะครับ โอกาสที่เราต้องการมาแล้วนะครับตอนนี้แต่ในเกมที่จะเล่น ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอีกสองเกมเนี่ย ทำใจไปเลยเราไม่มีโมเมดซาร่าไม่มีฟานไดไม่มีฟาบินโย แต่สามคนนี้นะครับ จะลงเล่นกับเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศที่สตาร์เดอฟรองได้นะครับคือเจ็บแต่เจ็บไม่มากนะครับ ก็ถือว่าเป็น ภาวะที่ ต้องทำใจต้องยอมรับกับมัน ต้อง rotation เซาท์แฮมป์ตันได้พัก สิบวัน นะครับส่วนเราได้พักสามวันสภาพร่างกายเห็นเห็นกันอยู่นะครับ วิธีการก็คือทำยังไงจะเล่นในสภาพที่มันสุดล้าแบบนี้แล้วยังทำให้มันได้ ผลแพ้ชนะก็คือเราเป็นฝ่ายชนะด้วยมันต้องชนะ มันไม่มีเงื่อนไขอื่นเพราะฉะนั้นไม่ต้องมองเวอื่นเลยนะครับ แล้วเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเป็นทีมที่ เล่นในสไตล์ pressing ด้วยเราเจอแน่นะครับแต่ทำยังไงถึงจะเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันได้โดยที่เราอะ ไม่กรอบมากไปกว่านี้เพราะหลังจากเกมนี้แล้วเนี่ยเราจะได้พักค่อนข้างนานเพราะเกม สุดท้ายในไปเตะพร้อมกันในวันอาทิตย์นะครับเจอวิลแฮมป์ตัน ก็น่าจะเบาลงหน่อยนึงนะครับโอกาสของการฟื้นฟูผู้เล่นมันก็มีอยู่นะครับ ถือว่าทั้งสามนัดที่เหลือเป็นนัดชิงทั้งหมดถ้าเราจะสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมานะครับ ตัวผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เกมล่าสุดเลยก็คือผู้รักษาประตูเป็นฟอสเตอร์นะครับ แนวรับ เป็น เพอร์ราวซาลิซู เบเนเรก วอลเกอร์ปีเตอร์นี่คือสี่แนวรับนะครับ แดนกลางเป็นเรดมอนด์ เป็นเดียโลวอร์ดพราวข้างหน้าก็เป็นอาร์มสตรอง เป็นโรย่า อาร์มสตรองนี่มีสองคนนะครับแล้วก็ มีการเปลี่ยนตัว อีอานุซี่นะครับ แล้วก็โรเมอูนะครับที่ถูกเปลี่ยนลงไปสองคนนะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับ ก็จัดชุดเต็มก็เป็น อาริซง ร็อบโบ ฟานไดโกนาเต้ แล้วก็เทรนต์นะครับคิดว่าในแนวรับเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวแน่ๆนะครับซิมิคาสเนี่ยอาจจะได้สตาร์ทนะครับวัดใจดูนะครับแล้วก็แบ็คขวาอาจจะเป็นโจโกเมสก็ได้นะครับคิดว่ามันก็น่าจะดีพอคู่เซนเตอร์เนี่ยก็พอไหวนะครับแต่ไม่มีพี่ยักษ์ฟานไดแน่ๆนะครับ แล้วในแดนกลางเนี่ยนะครับก็ดูกันว่าโก้นี่น่าจะได้พักแล้วก็เฮนโดเนี่ยนะครับเตียโก้วิ่งเยอะมากนะครับ เนบิกิต้าก็เล่นไปถึงนาทีที่เจ็ดสิบสี่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ ลูดิอาสเนี่ยนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจนวิ่งจนวิ่งไม่ไหวนะครับเป็นผู้เล่นที่วิ่งหนักมากนะครับวิ่งไปเล่นไปเกือบร้อยนาทีนะครับ แล้วก็มาเน่ โมเมซาร่าเล่นไปแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเกมนี้ตัดไปเลยนะครับมาเน่ ก็ต้องมาลุ้นว่ามาเน่ได้ลงไหมเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยมีโอกาสได้ลงนะครับบ๊อบบี้เนี่ยถูกเปลี่ยนไปแทนลุยดิอาสนะครับ มาติปเนี่ยนะครับน่าจะได้ลงแน่ๆนะครับ แล้วก็แดนกลางเนี่ยอาจเห็นมิลเนอร์ลงสนามนะครับ ดิโก้โชต้านะครับ อาจจะได้ลงในเกมนี้นะครับ นี่คือรายชื่อผู้เล่น ที่ คาดว่าจะได้ลงนะครับในทัศนะผมเนี่ย หลายตัวเนี่ยที่เล่นในนัดชิงที่เป็นตัวจริงอ่ะโดนพักแน่ๆนะครับ เราสู้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับไม่มีทางเลือก ก็ต้องไปต่อให้สุดทาง นี่คือเงื่อนไข มันเหลืออีกสามเกมเองนะครับมาจนไกลขนาดนี้แล้ว จากที่เราตามสิบสี่แต้มนะครับเราจนสู้มาจนกระทั่งอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับได้ลุ้นจนนัดสุดท้าย ถ้าฟ้าเปิดโอกาสให้เรา มาจนถึงตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย เราอะก็ทำหน้าที่เราให้ดีสุด เพื่อผลักดันตัวเองเนี่ยไปวัดกันที่นัดสุดท้าย กับแมนซิตี้ แล้วไปดูกันว่า แมนซิตี้เนี่ย จะทำงานของตัวเองได้ประสบความสำเร็จหรือ liverpool เนี่ยจะทำได้ดีกว่า ที่เรามาถึงตรงนี้ได้เพราะเรามีความเชื่อ แต่ก็มีแค่คนที่มีความเชื่อเท่านั้นแหละนะครับที่พลิกฟื้นจากสถานการณ์ที่มัน ไม่มีโอกาสหรือเป็นไปไม่ได้ในความคิดของคนทั่วๆไปคนส่วนใหญ่ แต่มีคนบางประเภท ที่ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้อยู่เรื่อยๆ แล้วคนประเภทนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่สโมสร liverpool มากพอโดยเฉพาะเยอร์เกนคล็อปนะครับคล็อปมีวิธีการที่ทำให้ลูกทีม ที่อาจจะมีความรู้สึกว่ายังสงสัยว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ ให้ทุกคนมีความเชื่อร่วมกันว่า มันใช่และมันเป็นไปได้ จะไปให้ถึงสิ่งที่เราหวังก็ต้องรักษาระดับความเชื่อนี้ไว้ และทำในสิ่งที่เราทำได้ ด้วยพลังแห่งความเชื่อที่เรามี แล้วปาฏิหาริย์จะมาเติมเต็มสิ่งนั้นให้เราเราเอง ชนะให้ได้ทุกนัดที่เหลือ เหนื่อยก็แค่ตอนนี้ แต่มันเหลืออีกแค่สามเกมนะครับ สู้ไปให้สุด เราเหลืออีกแค่สามเกม สวัสดีครับ